มาครับเมนูต่อไปครับ
ว่ามันก็ว่ามันไปอย่างยา
มา
เขากวางอ่อน เพิ่มเขาก็ภาพทางที่
เมนูอะไรเอ่ย โอ้โห ผัดเครื่องในเหมือนเดิมเห็นปะเก็บ
เขาว่าท่านไหนโลกไง
มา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  ตรงนี้จามเลยตรงนี้นี่ยังไง
ร่มแห้ง
เออ จาม <coughs> ยังไงไม่เสียบ
โอ้ใครอยู่
เออเออลงรับหมดโอ้ยซ้ำมัน ตั้งบอลลมใหม่เนาะ
เอาเลยหนังบอล
ฮะ เขาต้องเคี่ยวดีประมาณไหนประมาณมัน
ทำให้มันหอม
เริ่มหอมก่อนใช่ไหม ไหนไม่ได้รสชาติกินนี่ก่อนดิเอาใส่ได้ดิ
ไปเลยหอมเลย
โอ้
แห้งเลย
ง่ายแล้วครับ เมนูนี้มันแซ่บดีครับเลยมาเห็ดมาอีกทีนึงครับ
หนังข้าวเขาเดียวไป
เปล่าอ่ะ นี่ มาอีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ปรับไฟระดับ
กลาง
น้อยไปหากลางบ่เรื่องไหน
กลางไปหาแรง
กลางไปหาแรง นี่
แห้งเลย น้ำตาล
นี่ เดี๋ยวฉ่ำๆไม่ยังเหมือนนะ นี่ครับน้ำราดโคกครับ นี่ครับ มา ซอสหอยครับ นี่ใส่ลงไปซอสหอย แล้วก็
ซอสปลาเขียวครับ
ฝาเขียวลงไป
น้ำตาล
น้ำตาลอยู่ไหนน้ำตาล ไปนั่งไหน หนึ่งช้อนโต๊ะ
ได้ละ เอ้าตัวเราใช่ละ
หาเครื่องปรุงมาในบ่ออยู่เชฟ ชุดรถไปไหนชุดรถ นี่ชุดรถอยู่นี่ อ่าเอามือตวงเลย
ก็ตวง
อุ้ยมือตวงเลยใส่เลยเหรอ ใส่หลายนัวหลาย พี่น้องว่า อ่ารสดีเลยแบบนี้ อ่า รสดีเปิดไป เอาละครับ ใส่รสช้างลงไป ใส่รสดี นี่ โอ้ยถ้ากินเนี่ยสุดยอดแล้ว เอาน้ำล้างครกอีกไปสักหน่อยนี่น้ำล้างครกสักหน่อยครับ นี่ อันนี้ก็เลยนะหอมหัวใหญ่มั้ง
หอมหัวใหญ่ครับ
หอมหัวใหญ่ลงไป เฮ้ย ครับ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  กับแกล้มก็ได้กับเขาก็ได้ครับ ใส่น้ำอีกก็ดีเลย
แล้วมันคลุกคลิกลงหน่อย
เยอะหน่อยบ่เออสุดขีดหน่อย น้ำเอาก็ไกลครับน้ำครับนี่น้ำไม่กรอกในกรอกนี่ น้ำกินเลยครับ น้ำประปาเมืองสวงครับ
กินได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ
กินได้ครับเป็นไง อือดอกกอ
ดอกกว่า
เอาน้ำปลาหน่อยบ่ปลาหน่อยครับ เสียบเสียบมันจะน้อยมันจะใส่ครับ นี่ นี่ มาครับ กินข้าวด้วยกันครับหลังควยแล้วครับวันนี้ครับ เอาผักมาปฏิบัติ อ้าว โรยมาโรยมา รสชาติเป็นเสียบครับหอมครับพี่น้องครับ หอมป้านจอป่ะครับ
ปิดไฟแก๊ส
อ่าปิดไฟแล้วเสร็จแล้วครับ นี่ครับโอ้ โอเคโอเคโอ้สุดยอดเลย มาครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ อันนี้เมนู ผัดกะเพราเครื่องในไก่ครับเหมือนเดิมครับ นี่ มาครับพี่น้องครับ นี่ครับ กินข้าวน้ำกันครับอยู่ไก่อยู่ไก่ครับอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศครับอยู่ต่างแดนไกลครับ นี่ครับ เมนูเฮ้ามื้อนี้ครับ ข้าวเครื่องในครับ แซ่บๆ ชีวิต
หากินยากเลยเป็นเครื่องใน
หากินกินยากแล้ว
อย่างไร
งั้นบ่ นี่ นี่ครับ หน้าที่พอครัวกับหน้าที่ล้างถ้วยไป เด็กกับเขาแล้ว <laughs> ทำไมเป็นฟังเป็นฟ้าแล้วพวกคนนครน่ะ อืม โอเคครับพี่น้องครับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ